บอนสีก็มีนะคะ เยอะมากโบราณนี้บอนสีเยอะมากเรทราคาส่งจากราคาป้ายนะคะ อย่างนี้อีพีกระถางเล็กๆอย่างนี้เท่าไหร่อะคะอันนี้กระถางใหญ่ขนาดนี้
คล้ามายุราแต่เนี่ยเป็นพญาคล้าพี่อาจจะต้องมีของมันต้องมี
สวย สวัสดีค่ะ มาพบกับ Yui momo Channel อีกแล้วนะคะ วันนี้พาทุกคนมาอัปเดตราคาต้นไม้ที่ตลาดต้นไม้มีทรัพย์ที่เราเคยถ่ายไปเมื่อ 5 เดือนที่แล้วนะคะ อยากรู้ว่าวันนี้มีต้นไม้อะไรบ้างแล้วราคาเท่าไหร่กระแสต้นไม้หลังปีใหม่เป็นยังไงบ้างนะคะ เดี๋ยวยุ้ยจะพาไปดูกันนะคะ ไปอัปเดตราคาต้นไม้กันค่ะ ก็สำหรับคลิปนี้ต้องขอขอบคุณเชอร์บาอาหารเสริมต้นไม้เพื่อต้นไม้ที่คุณรักด้วยนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ อันนี้นะคะร้านแรกที่เรามาจอดรถแล้วก็เป็นโซนใหม่นะคะ ชื่อร้าน 35 Plant ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ35แผ่นค่ะ
อ๋อ 35 Plant นี่ข้างหน้าเป็นโคโลคาเซียนะคะ มีหูช้างด้วย
อ่าค่ะ
หูช้างอย่างนี้ขายหรือยังคะอย่างเงี้ย
ขายแล้วค่ะ
อย่างนี้ราคายังไงบ้างคะ
เอออันนี้ก็คือไม่เขียวไม่เขียวก็จะประมาณไม่เกิน2,000นะคะ
อ๋ออันนี้ไม่เกิน 2,000
ส่วน ใช่ค่ะอันนี้ด่างสองใบประมาณ4,000นะคะ
ด่าง2ใบ4,000 ต้นใหญ่แล้วนะ
ค่ะ ใหญ่แล้วค่ะ
โอ้ใหญ่แล้ว แล้วฟาโลอย่างเงี้ยคะ
ฟาโลอยู่ประมาณ900ห้าห้าห้าถึงเก้าค่ะแล้วก็ใช่ค่ะถ้าใหญ่หน่อยก็จะเป็นแบบพันกว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
900 บาท 5ถึง 9 อ๋อ ถ้าใหญ่ขึ้นมาหน่อยก็คือ1,000 กว่า ก็ราคาไม่สูง
ค่ะ ใช่ค่ะ
อ๋อ ตรงนี้จะเป็นโคโลหมดเลย
โคโลหมดเลยค่ะ
อ๋อนี่ใช่ไหมคะที่แบบใหญ่ขึ้นมาหน่อย
ค่ะ
อ๋อ แบบนี้
นี่ก็1,200ค่ะ
โอเค อย่างนี้1,200นะคะ เป็นหน้ากากงุ้มเข้าไปแล้วงุ้มแต่เด็กเลยอะ
เป็นไหลส่วนมากเป็นไหลหมดเลย
อ๋อ เป็นไหลเขาจะแข็งแรงกว่าเนอะเดี๋ยวไปดูข้างในกันค่ะ
ค่ะ
ราคาต้นไม้เป็นยังไงบ้าง ต้นไม้เยอะอยู่ อันนี้ก็คือเพิ่งเปิดร้านมาไม่นานใช่ไหมคะ
เพิ่งเปิดยังจัดไม่เสร็จเลย
ยังจัดไม่เสร็จเลย มาประเดิมเลย อีพีอย่างนี้เท่าไหร่คะเนี่ย
อีพีอย่างนี้ เดี๋ยวนะคะ
โอ้โอ้ยาวไปถึงนี่เลยเหรอ
ใช่ อันนี้ประมาณ890ค่ะ
890 นะคะ โอ้ ถ้าเขาใส่หลักก็คือก็จะสูงแบบนี้เนาะ
ใช่ค่ะ
แต่ว่านี่เขาเลื้อยไปข้างล่างเนาะ
ใช่ ยังไม่ได้จับขึ้นหลัก
890 สเปนดิต600 เองเห็นเขียน
ใช่ค่ะ
650 บาทนะคะ สเปนดิตนะคะ อันนี้แมคโดเวล
แมคโดเวลค่ะใช่ค่ะ
ใช่ไหม 2,900 ราคาดีมาก อันนี้ไทคอนอยู่ที่ 7,500 บาทนะคะ โอ้ และอย่างก้านส้มอย่างเงี้ยคะ
ก้านส้มอันนี้1,900ค่ะ
อันนี้ 1,900 อันนี้
ค่ะ อ๋อ150 ค่ะเสน่ห์จันทร์ค่ะ
150 อ๋อ อุ้ยไหลเหลืองใหญ่มากค่ะ ใหญ่มากเลย อันนี้เท่าไหร่อะคะ
ยังไม่ได้ปรับ
อ๋อ ยังไม่ได้ปักราคา บางอันยังไม่ได้ใส่ราคาอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่ใช่ค่ะค่ะ
อ๋อ มิ้วก็มีนะคะ มิ้วกระถางเล็กๆอย่างนี้
300 บาท
300 บาท ราคาน่ารักปุ๊กปิ๊กมาก ต้นก็ปุ๊กปิ๊กน่ารักนะคะ
ค่ะ
นี่ ร้านเขาเพิ่งยังทำไม่เสร็จเลยนะคะ เราก็มาบุกถ่ายเสร็จแล้ว นี่ ฝั่งนี้ก็จะเป็นเงินไหลมาด่างขาว
ใช่ค่ะก็จะอยู่350 450ประมาณเนี้ยแล้วแต่ไซส์ค่ะ
350 450 150 ก็มี
ค่ะ
ถ้านี้ก็คือ 450 บาท
ใช่ค่ะ
นี่มีหลายใบหน่อย โอ้ ก็จะประมาณนี้เนอะร้านนี้ก็คือมีขายไม้ผลด้วย
ไม้ผลด้วยค่ะ
แล้วก็ไม้ใบตรงนี้นะคะ
ค่ะ แล้วก็มีงานเซรามิก
กำลังจัดร้านอยู่ โซนข้างในนะคะ เป็นร้านเปิดใหม่ ยังไงแวะมาดูได้เนาะถ้าใครสนใจก็คือมีหน้าเพจ Facebook
มีหน้าเพจค่ะ
อ๋อ เพจเป็นเพจ
30 IG ค่ะ35แพน
อ๋อ ก็คือถ้ามีคนสนใจก็คือมาไปเปิดที่ IG ได้เลยติดต่อที่
แต่
IG ได้เลย
ใช่ค่ะแต่ IG บางอันยังไม่ได้อัพลงไปถ้าสมมุติมาดูหน้าร้านเลยก็จะเห็นเยอะกว่าค่ะ
ยังไม่ได้อัพ อ๋อ มาดูหน้าร้านก็จะเห็นเยอะกว่านะคะปกติขายใน
ค่ะ
IG เนาะ โอเค ขอบคุณนะคะ
โอเคขอบคุณมากค่ะขอบคุณคนนี้เปิดนานแล้วนะคะแต่ว่า
เบอร์ติดต่อนะคะ 0969659663 นะคะ
เพิ่งมาเริ่ม จัดร้านช่วงสิ้นปี
ร้านถัดไปก็มีไม้เขียวไม้กระถางอะไรอย่างนี้ บอนสีก็มีนะคะ เยอะมาก นี่ก็180โหร้านนี้บอนสีเยอะมาก ขายบอนสีเป็นหลักเลยเหรอคะ อ๋อ ร้านนี้ขายส่งบอนสีด้วยนะคะ ส่งนี่คือต้องกี่ต้นขึ้นไปอะคะ3ต้นขึ้นไป ให้เรทราคาส่งจากราคาป้ายนะคะ อย่างนี้250ก็คือ3ต้นขึ้นไปก็จะได้ราคาส่ง โอ้ ลมแรงมากตรงนี้ โอ้โห บอนสีปลิวเลย อันนี้นะคะ Strawberry Star ก็อยู่ที่200 บาทนะคะ แก้วสารพัดนึกก็ อ๋อ ถ้า3ต้นขึ้นไปก็คือราคา180เป็นราคาส่ง โอ้ ร้านนี้คือบอนสีเป็นหลักเลย แล้วก็มีแก้วสารพัดนึก แล้วก็มีคล้า อันนี้คล้าราชภัฏนะคะ360 บาท โอ้ แล้วก็แก้วสารพัดนึก250 บาท ร้านนี้เป็นหลักๆก็คือจะเป็น บอนสี โอเค ขอบคุณนะคะ โหเสน่ห์จันทร์ประกายดาวต้นนี้เท่าไหร่คะเนี่ย
ประกายดาว
ใหญ่มาก
15,000
อันนี้ 15,000 นะคะ
แม่ค่ะแม่ไซส์แม่
เป็นแม่ไซส์แม่เลย
เลี้ยงนานแล้วลูกกว่าจะได้ไซส์นี้ลูกเอ้ย
โอ
อ้อกชมพูแต้มชมพู
แล้วอันนี้จันหอมอะคะ
จันหอมป่า
จันหอมป่าเท่าไหร่คะป้า
ค่ะจันหอมป่า เดี๋ยวนะ ตัวนี้จันหอมป่า
อ๋อ
300
300 บาท
จ้า
อ๋อ
อันนี้พวกจันป่านะลูกอันนี้จันโกเมนอันนี้ไม่ป่าอันนี้จันโกเมน
อ๋อ อันนี้ เป็นอีกร้านหนึ่งนะคะ ชื่อร้านอะไรอะคะ ฮะ อ๋อไม่มีชื่อ ล็อก58นะคะ อันนี้นะคะ มีเยอะแยะเลย มีเบอร์มาร์ก มีอีพีกระถางเล็กๆอย่างนี้เท่าไหร่อะคะ อันนี้ราคา150อันนี้เบอร์มาร์กปกติ เท่าไหร่คะ เบอร์มาร์กเขียว อันนี้190นะคะ แล้วถ้าเป็นด่างอะคะ อย่างนี้
ค่าด่าง590ครับกระถางใหญ่
อันนี้590นะคะ กระถางใหญ่ โอ้ อันนี้กระถางใหญ่ขนาดนี้590
ใช่ครับ590
อ๋อ แล้วถ้าเป็น EP ขึ้นหลักอย่างนี้อะคะ
EP ขึ้นหลักอันนี้390
390อันนี้ล่ะ
อันนี้มีลูกค้าจองแล้ว
สวย อ๋อ นี่มีลูกค้าจองแล้ว แล้วก็เห็นมีเซบูขึ้นเสาด้วย 1,100โอ้โห ราคาดี เดี๋ยวเข้าไปถ่ายใกล้ๆให้ดูนะคะ โอ้ พาไลโซ 1,400นะคะ อันนี้ นี่เซบู 1,000ใช่ไหมคะ และแบนเทียคะ
แพลทินัมตัวนี้ได้500ครับ
อันนี้500ขึ้นเสาให้เรียบร้อยแล้ว สวยงามมาก อันนี้มาอีกร้านหนึ่งนะคะ ชื่อร้าน
ใบไม้1973ค่ะ
ใบไม้1973ทำไม 1973อะพี่
ใช่ อันนี้เป็นปีเกิดพี่
ปีเกิดพี่
ใช่พ่อเป็นทหารบกก็เลยเป็นใบไม้ เป็นที่มาที่ไปพ่อไปรบกลับมาแล้วก็เลยเกิดพี่
อ๋อ อ๋อ อย่างนี้นี่เอง
<laughs>
ร้านพี่มีขายอะไรมั่งคะ
ก็โดยมากจะเป็น พวก rare item นะคะก็จะมีอันนี้
เช่น อันนี้คือ
จะเป็นคล้ามายุราแต่เนี้ยเป็นพญาคล้าเพราะว่า
พญาคล้า
สังเกตได้ง่ายเลยใบเขาจะไม่แก่ หมายความว่าปีนึงใบหนึ่งเนี่ยเขาจะอยู่เป็นปีเลยนะคะ ฟอร์มก็จะแน่นแบบนี้อันนี้อายุประมาณเกือบ2 ปีละ
นี่2 ปี
ใช่แล้วก็ตัวนี้จะเป็น แอนทอเรียม
แอนโทเรียม
อันนี้ก็คือที่โด่งดังคนไทยเพาะขายแล้วก็ส่งไปทั่วโลกเลยใช่
หน้าวัวเนาะ อย่างนี้เท่าไหร่คะหน้าวัวอย่างนี้
ถ้าต้นนี้1,200ค่ะ
อันนี้ 1,200
ใช่
และอันนี้คะสวยดี
อันนี้ ไซคาเมนค่ะหรือ
ไซคาเมน
ชื่อเขานะคะก็คือดวงเศรษฐี
ดวงเศรษฐีนะคะ
เสน่ห์อยู่ตรงใบดอกเขาเนี่ยจะมีสีบานเย็นสีแดงสี สดๆแต่ว่าด้วยความที่เราแบบว่าอินดี้ไง เราต้องเอาแบบอะไรที่ไม่เหมือนเข้ามา
อ๋อ
แล้วดอกเป็นสีขาวแต่ใบเขาจะมีเสน่ห์มากค่ะ
อ๋อ
อันนี้จะเป็นไม้สะสมของพี่นะคะ
อาโก
ใช่อโกนิมาอันนี้จะเป็น กาแล็กซี่
กาแล็กซี่อ๋อ
นะคะใช่ค่ะ
เป็นอาโกนิมากาแล็กซี่
ใช่ค่ะแล้วก็พวกอย่างเงี้ย อันนี้จำชื่อไม่ได้นานละอยู่กันนานละ มีเห็นไหมเขาจะออกดอกเป็นตระกูลกวัก
<laughs> ออกดอก
ค่ะ
เป็นตระกูลกว่า
อันนี้น่าจะกวักทับทิม นะคะก็
อันนี้วินสัน
ใช่เศรษฐีวินสัน
น่ารักดีต้นนี้
ต้นนี้ฮาร์ปแบบ
ด่างเหลือง
ใช่
อย่างนี้เท่าไหร่คะพี่
ถ้าเป็นต้นนี้อยู่ที่4,000ค่ะ
อ๋อต้นนี้ 4,000
เพราะว่าเป็นไม้สะสม
เป็นไม้สะสมเนาะ
ใช่แล้วก็อโกนิมาอีกตัวหนึ่งจะเป็นต้น อันนี้อำนาจเจริญรู้จักหรือยังคะ
อันนี้คือ
เสน่ห์จันทอง
เสน่ห์จันทอง
ใช่ค่ะใบจะเป็นสีออกทองทอง
อ๋อ
ค่ะแล้ว
ราคายังไงคะเสน่ห์จันทอง
เสน่ห์จันทองตอนนี้อยู่ที่ประมาณ500ค่ะ
อ๋อ500 บาท
ใช่ค่ะ ช้างสามสีพญาเสือโคร่งแล้วก็ อันนั้นจะทางช้างเผือกค่ะ
ทางช้างเผือกเนาะ
ใช่
ต้นเท่าไหร่คะพี่อย่างนี้
ถ้าอย่างนี้ก็จะหลัก ถ้าช้างสามสีนี่หลักพันอันนั้นไม่ถึงพันอันนั้นอยู่ประมาณ
อันนี้ไม่ถึงพัน
ใช่อันนั้นประมาณ600
นี่ 600
ค่ะ 500-600ค่ะ แค่กระถางก็คุ้มละ
อ๋อ
ดอกกุหลาบพอดีช่วงวาเลนไทน์ขายหมดไปแล้วค่ะก็จะแบบ
เหลือนิดหน่อย
เหลือนิดหน่อย ถ้าจะมา ก็มาร้านพี่ได้เลยจะมีพวกที่มีตลอดก็คือ กุหลาบเลื้อย Prosperity Red Fountain แล้วก็พวก Bishop of Cotton อะไรเงี้ยมาที่พี่ได้เลย
ถ้าจะมาซื้อกุหลาบก็มาได้เลยร้านพี่เขาคือสี่ล็อกเลยก็คือ
ใช่ ใช่ ใช่
ตรงนี้ตรงนี้แล้วก็ตรงนี้
ใช่แล้วก็พวกหายากนะคะพวกอันนี้จะเป็นกุหลาบมอญจุฬาลงกรณ์ไร้หนามค่ะ
กุหลาบไร้หนาม
ใช่เป็น
อ๋อ
เขาเรียกอะไร กลิ่นหอมระดับ10เลยพวกเนี้ยได้แล้วก็อันนั้นก็จะเป็นพวกดอนยาควีนนะคะ
อันนี้ดอนยาควีน
ใช่ก็จะค่อนข้างหายากแต่ พี่อาจจะต้องมีของมันต้องมี
สวย สวยมากอย่างนี้ต้นเท่าไหร่คะพี่
ถ้าเป็นอย่างเงี้ยกระถางแบบเนี้ยประมาณ300ค่ะ
300 บาทนะคะ
ใช่แต่ถ้าเป็นดอนย่าธรรมดาก็100 150อะไรประมาณเนี้ยนะคะ
อ๋อ
แล้วก็อันนั้นก็คือดอนย่าแดง
ดอนย่าแดง
ดอนย่าแดงเนี่ย ไม่ค่อยมีที่ไหน แต่ตัวพี่อาจจะต้องมีเพราะว่าจะมีลูกค้าประจำใช่ค่ะใช่แล้วก็มี
สะสมใช่ไหมคะ นะคะ
rare item อีกตัวหนึ่งก็คือลักษณะแบบเนี้ย
อ๋อค่ะ
พี่ขายพัน อันนี้เขาเรียก ผู้ในพลแคระ ค่ะ
ผู้ในพลแคระ
มันจะออกดอกตลอดปี ลักษณะเป็นแบบนี้ค่ะ
อ๋อ ได้ค่ะขอบคุณนะคะ
<laughs> ยินดีค่ะ
ตั้งแต่ก่อนมันก็ไซส์นี้มันอยู่ที่ให้6 7 8 พันแหละตอนสองที่เข้าแรงๆนะตอนนี้ก็สัก ตอนนี้เหลืออยู่ 4,000 จาก
4,000
ครึ่งหนึ่งครึ่งต่อครึ่ง
อ่าสีสวยนะเนี่ย
ครึ่งต่อครึ่ง
เมื่อก่อนราคาแรงเนาะ
โอ้แรงมาก เราก็ต้องตามยุคตามกาลเวลาเขาลงก็คือลงอ่ะเนาะ
โอ้ อ๋อ
แล้วลงก็คือลงตอนนั้น
แล้วตอนเขาแรงนี่ขายทันบ้างไหม
ไม่ได้เอามาขายโดนเขายืมไป
อืม
ของป้าอันนี้คือตอนเอามาตอนสามใบเล็กๆตอนนั้นก็2,000 กว่าแล้วอะสามใบ
อืม
น้อยๆเลยนะ
สับไปน้อยๆนี่ก็โตขึ้น
3,000 กว่าใช่นี่ก็โตขึ้นก็ราคามันลงมาก็ต้องลง
อืมอืมอืม
<laughs> จาก8,000เหลือ4,000
อ๋อแล้วว่านสี่ทิศอะป้าอันนี้อะค่ะ
<laughs> จ้า เอาอ๋อสีอันนี้ไม่แพงลูกอันนี้ต้นละ50
อันนี้ต้นละ50 บาท
จ้าต้นละ50 บาทค่ะไม่แพงค่ะ
อันนี้ไม่แพงนะคะมาอุดหนุนคุณป้าได้
เป็น จะเป็นว่านมงคลนะว่านสีทิศน่ะ
เป็นว่านมงคล
เป็น ว่านสีคือเหมือนว่านโบราณไง
อ๋อ
เป็นว่านมงคลแหละ ปลูกดีเนี่ยปลูกที่หน้าบ้านอะไร
และเลมอนลามอันนี้อะป้า
อ๋ออันนี้ก็อยู่ที่500
อันนี้500 บาทนะคะ
จ้า 500 บาทค่ะ
ใครก็สนใจมาอุดหนุนคุณป้าได้
จ้าจ้าได้ค่ะ
คุณป้าติดต่อได้ไงคะ มาที่ตลาดมีทรัพย์เลย
ก็ ตลาดมีทรัพย์เลยมาก็นั่นแหละตลาดมีทรัพย์น่ะก็มีเบอร์
ร้านแม่อุ
จ้าแม่อุ๊ <laughs> จ้า
ร้านแม่อุนะคะมาติดต่อได้เลย มีขายกระถาง มีขายต้นไม้นะคะเพียบเลยมาอุดหนุนนะคะ
จ้าค่ะค่ะค่ะ จ้าราคาไม่แพงนะลงก็ลือลงต้องตาม
โอเค
เวลา
เออเออเออ
แต่ว่าเอาจริงๆตอนที่นั้นป้าไม่ได้ ลงพวกบอลอะไรเพราะป้าไม่ถนัด
อ๋อ
คือเอามา มีให้มันมีว่ามันมีติดมั่ง
อืม
ใช่ไหมแต่ให้ลงขายจริงๆก็มีมั่งนิดๆหน่อยๆไม่ได้มาก
อืม
เวลามันหมดยุคไปก็คือจบไปเลยก็
อ๋อ
แต่ป้าจะเน้นไม้หลักที่ขายจริงๆก็เนี่ยไม้ใบอะไม้ใบไม้ดอกไอ้พวกเนี้ยจ้ะ
อ๋ออันนี้คือของป้าด้วย
อ่า ใช่ค่ะอันนี้
ไม้ดอก
ไม้ดอกไม้หอมไม้ไทยโซนแดดอ่ะเป็นไม้แดดนะพวกเนี้ยอย่างเงี้ยคือจะขายพวกนี้เป็นหลักเลยตั้งแต่แรกเลยกับไม้ไทยเราไม้มงคลไม้ฟอกอากาศอะไรอย่างเงี้ยจ้ะเป็นหลักเลย
อืม อ๋อ ค่ะ
กับไม้ด่างก็มีแซมมั่งอย่างเงี้ยอย่างสกายดาวก็ตั้งแต่เล็กๆ
ประกายดาวอืม
เลี้ยงไว้
เลี้ยงจนโตเลย ไม่ยอมไม่ยอมขาย
ใช่ ตอนที่เลี้ยงตอนที่เขาแรงมากสามใบ4,000สามใบ 4,000ก็เอาไว้คืออยากมีอ่ะ
<laughs> อืมอืม อืมอืม
ก็เลี้ยงเองเลยเลี้ยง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 จนอย่างเงี้ย เนี่ยจนแบบว่าก็คือเลี้ยงแล้วก็รักอ่ะ
อืม จนต้นใหญ่ เลี้ยงแล้วก็รักไม่ยอมขายนะคะแต่ตอนนี้คุณป้าก็ปล่อยอยู่นะ
ใช่ใช่เนี่ยสวยอ่ะ
ถ้าใครสนใจก็
ปล่อยป้าว่าเออจ้ะได้จะลดได้ก็อยู่ที่ประมาณสัก12,000เต็มที่
มาดูได้ 12,000ลดเลย
ค่ะลดเลย
ยังไม่มีคนต่อเลยนะ
อ่ะไม่มีคนต่อละ
ให้แล้วเพพิเศษเลย
ให้พิเศษเลย ให้พิเศษเลยจาก 15,000เหลือ12,000
<laughs> 15,000หรือ12,000นะคะ ใบใหญ่ขนาดนี้นะคะ
จ้าแต่สวยมากอย่านี่ไซส์แม่เขาเลยไซส์แม่
<laughs>
<laughs> สวยจริงๆจ้าค่ะค่ะ
โอเคได้ค่ะขอบคุณค่ะ
จ้าค่ะค่ะ
อันนี้อีกร้านหนึ่งนะคะ อยู่ตรงกลาง ร้านนี้อะไรขายดีที่สุดคะ
ก็เป็นพวกตระกูลไม้เนี่ยครับผมไม้แย่ๆไม้
ไม้ใหญ่แย้ ไหนเล่าประวัติความ เป็นมาของไม้ใหญ่แย้สายมูใช่ไหมคะ
ใช่ครับผมอันนี้ หรือว่าเรียกว่าต้นเทวบุตรที่เขาเอาไว้ดูเลขที่ใบ
อ๋อ ไว้ดูเลขที่ใบ
ใช่ครับผม
ขอหวยอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ
ใช่ครับผมแล้วก็เอาไปทำตะกรุดถ้าเป็นก้านใหญ่ๆไปทำตะกรุด
อ๋อ อย่างนี้ต้นเท่าไหร่อะคะ
250 บาทครับผม
ราคา250 บาทนะคะ มีขายออนไลน์ไหมคะอย่างนี้
มีใน Shopee Lazada แล้วก็ในเพจครับ
อ๋อ มีใน Shopee Lazada แล้วก็ในเพจ
ครับผม
เพจชื่ออะไรคะ
ทวีซับกับต้นทุนการ์เด้นครับมีสองเพจ
สวิทวีซับมีป้ายไหมคะ
ทวีซับ ไม่ได้ขึ้นป้าย
อ๋อ ทวีซับกับอะไรนะคะ
ต้นทุนการ์เด้นครับหลัก
ต้นทุนการ์เด้น แล้วก็ที่เหลือก็จะเป็นต้นไม้ทั่วไป
ๆทั่วไปครับผมเป็นไม้มงคลไม้จัดสวนไม้
โกศล ไม้มงคลไม้จัดสวน
อ่าฮะไม้แดดไม้
เนาะ อุ้ยพริกน่ารักอะค่ะ อย่างนี้เท่าไหร่อะคะ
อันนี้50 บาทครับผม
กินได้ไหมอะ
กินได้ครับ
อ๋อเขาเรียกพริกอะไรคะ
เป็นพริก พริกอัญมณีครับมันจะมีหลายสีเขาจะเปลี่ยนสีไปเรื่อย
อ๋อพริกอัญมณี
แล้วก็สุดที่สีแดง
อ๋อ อ๋อสุดที่สีแดง
ครับผมเริ่มต้นจากสีเขียวเขียวม่วงส้มแดง
เขียวม่วงส้มแดงนะคะอันนี้พริกนะคะมีหลายสีนะคะ นี่หรอ
อ่า เนี่ยแหละครับใช่ เขาจะเขียวก่อนเขียวแล้วก็ม่วงม่วงแล้วก็ส้มแล้วก็สุดที่แดง
อ๋อ อ๋อเลี้ยงยากไหมคะพริกอย่างนี้
ครับ ไม่ยากครับผมเลี้ยงธรรมชาติเลยเหมือนบ้านเราปลูกพริกปลูกสวนครัวอะไรทั่วไป ครับผม
อ๋อร้านนี้ก็จะมีประมาณนี้เนาะ
ใช่ครับผม
อยู่ตรงกลางก็แวะมาดูได้นะคะ
ใช่ครับ
โอเคถ้ามีคนอยากซื้อต้น
แย่แย้หรือต้นเทวบุตร
อะไรนะ แย่แย้เบอร์ติดต่อเบอร์เลยคะ
ครับผม 081ครับ
081
704
704
0375ครับผม
0375นะคะโอเคขอบคุณนะคะ
ครับผม ครับผมขอบคุณครับ
อันนี้ร้านกระบองเพชรแคคตัสนะคะอันนี้ยิมโนนะคะ150 บาท
ยิมโนด่างค่ะก็จะเริ่มที่150
เป็นยิมโนด่าง เริ่มที่150 บาทนะคะ
แล้วแต่หน้าไม้ เป็นไม้เมล็ดนะคะ
อ๋อ เป็นไม้เมล็ดด้วย
อันนี้
แล้วก็มีข้างล่างขนนกใช่ไหมคะ
ค่ะขนนกขาว ชูเนียม
ขนนกขาวอันนี้
อันนั้นกระถางถ้าไซส์นี้ก็50 บาท
50 บาท
ใช่ถ้าขยับขึ้น3 นิ้วก็มีตั้งแต่80 100เป็นไม้เมล็ดเหมือนกันนะคะ
80 100 อ๋อ อันนี้แปลกๆอะค่ะอันนี้คือต้นอะไรอะคะ
เฟเลียค่ะ
เฟเลีย
ใช่ค่ะ
ราคายังไงคะอันนี้
อันนี้กระถางละ50 บาท
กระถางละ50 บาท
ใช่ค่ะ
อ๋อ
กระถางละ50 บาท
มันเป็นหลุมๆเนาะเหมือนปลาดาวเลยอะ
บางคนเขาก็เรียกโดนัทแล้วแต่ลูกค้าเรียกค่ะ
อ๋อ แล้วแต่ลูกค้าเรียก
ใช่ฝั่งนี้ก็จะเป็นบอนไซเนาะคือที่ร้านร้านจะขายแบบไม้ที่แบบว่าค่อนข้างเลี้ยงดูง่ายอะค่ะ
บอนไซ ค่ะ
แล้วก็ประดับได้แบบนี้
โอ้นี้มีลดราคาด้วยโปรโมชั่นเป็นเซต
ใช่ใช่จะโปรโมชั่นให้ลูกค้าค่ะ
อันนี้จาก1,200เหลือ990 บาทนะคะได้หมดเลย
ใช่ค่ะ ได้หมดเลย
อันนี้ก็คือเป็นเซตเหมือนกันไหมคะ
ไม่ใช่ค่ะอันนี้จะขายตามราคา
อันนี้ขายตามราคา190
ใช่
บาทอันนี้ก็ลูกกอล์ฟ
ใช่ อันนี้กระถางกระถางนี้อยู่ที่120ค่ะ
อันนี้120
ใช่
แอสโตเพียบเลย
แอตโตไฟตัมไซส์ใหญ่แล้วนะคะน่าจะประมาณสัก3 นิ้วครึ่งได้
3 นิ้วครึ่ง น่ารักดีอย่างนี้เท่าไหร่คะ
อันนี้อยู่ที่350ค่ะ
350
ใช่
และอันนี้คะ
อันนี้อยู่ที่180ค่ะ
อันนี้คือรวมหมดเลย
รวม
ออกดอกเราด้วยอันนี้
ใช่ค่ะ เป็นไม้เมล็ด
โอ้ ปกติขายในเพจขายใน Facebook ไหมคะหรือว่าขายที่นี่อย่างเดียว
มีค่ะมีเพจด้วย
อ๋อชื่อเพจอะไรคะ
หันษาแคคตัสค่ะ
หันษาแคคตัสก็คือ search ขึ้นมาได้เลยถ้าสมมติมีใครสนใจก็จะสั่งซื้อในเพจก็ได้
ใช่ค่ะ ใช่ใช่ ติดต่อไปทางเพจได้เลยค่ะ
อ๋ออย่างนี้นะคะ
หิน
มีดินมีหินนะคะเผื่อใครแบบ
อุปกรณ์สำหรับคนที่เล่นแคคตัสเนี่ยค่ะคนที่เลี้ยง
ใช่ใช่ใช่อุปกรณ์แบบนี้ใช่ไหมคะแบบว่ากระถางหินอะไรอย่างนี้นะคะ
ใช่ค่ะ ใช่ หรือว่าใครจะขอคำแนะนำก็ติดต่อมาได้เหมือนกันค่ะ inbox มาก็ได้ไม่ซื้อก็ไม่เป็นไร
อ๋อ
inbox มาถามก็ได้ค่ะ
วิธีการเลี้ยงอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ค่ะ inbox มาถามก็ได้
นี่กระถางนี้ก็ 50 บาทเอง โอเคได้ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณค่ะ
ก็จบกันไปแล้วนะคะสำหรับการเดินเล่นตลาดต้นไม้นะคะ ที่ตลาดต้นไม้มีทรัพย์นะคะ ใครที่สนใจต้นไหนหรือว่าถูกใจต้นไหนถูกใจร้านไหนนะคะ อย่าลืมแวะมาอุดหนุนที่นี่นะคะสำหรับวันนี้จบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ ไปเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ คลิปนี้ต้องขอขอบคุณเชอร์บาร์อาหารเสริมต้นไม้เพื่อต้นไม้ที่คุณรักด้วยนะคะบ๊ายบายค่ะ